สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ดราม่านะครับมันเป็นของคู่กันกับศิลปิน ศิลปินเนี่ยเวลาเขาอยู่ไปนานๆเนาะ อยู่จนคร่ำหวอดอยู่จนแบบ มีลูกนะครับ ก็ย่อมมีดราม่า ก่อกำเนิดเกิดขึ้นในแต่ละวันนะเป็นดราม่าที่ รุนแรง ไม่รุนแรงนะครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดาของ คนที่มีชื่อเสียง นะครับที่ย่อมจะจับอะไรก็ตามแต่เนี่ยล้วนเป็นข่าวไปหมด มีดราม่าไม่มีดราม่าก็หาดราม่ามามันก็จะเป็นอะไรที่ วัฏจักรของการใช้ชีวิตในรูปแบบของการทำงานในฐานะศิลปินนะครับศิลปินมีข่าวก็จะมีคนขุดคุยเรื่องราวต่างๆมาทำให้ศิลปินมีกระแสนะครับศิลปินคนไหนที่ไม่มีข่าวเลยก็จะ พยายามสร้างกระแสเพื่อ ให้มีข่าว ก็เป็นได้นะครับอันนี้คือไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่มันก็ จะเป็นเฉพาะบางคนหรือเปล่านะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเข้าใจผิดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางเพจบ้างแหละนะ ลงคลิปผิดบ้างแหละนะลงภาพผิดบ้างแหละ ทุกอย่างมีการผิดพลาดกันได้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าผิดพลาดเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรหรือเปล่าตั้งใจผิดพลาดหรือเปล่าหรือมีอคติหรือแอนตี้วงไหนหรือเปล่านะครับก็ต้องดูให้แตกฉานฉะนั้นเนี่ย มันย่อมเกิดขึ้นได้หมด ในตัวศิลปินนะ ศิลปินเนี่ยนะครับ เขาทำดีมาแทบตายทำดีมา หลายรอบมากนะครับ ทำความดี ทำบุญทำทานนะครับช่วยเหลือคน นะ สร้างบุญสร้างกุศล คิดดีทำดีนะ ทำมาหลายครั้งละ แต่ไปเจอแฟนคลับบางคนไม่ชอบอคติ ทำดีแทบตาย ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะว่าคนมันอคติ คนมันอคติมันก็จะอคติอยู่อย่างนั้นนะครับ สำหรับเรื่องราวนะที่ไอดิวไปเจอมานะครับก็เป็นเรื่องราวของดราม่าเพจลงภาพผิด เท้าความไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินดารานะ ไปไหนก็เป็นข่าวทำอะไรก็ถูกจับตามองก็จะมีดราม่าทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป เพจก็เหมือนกัน ล่าสุดก็ไปลงภาพเขาผิด แฟนคลับเนี่ยโวยวายนะภาพไม่ใช่งานค่ายเป็นของวงหมอลำดัง เกิดประเด็นดราม่าเมื่อเพจหนึ่งโพสต์ภาพคอนเสิร์ตพร้อมระบุว่าเป็นงานของค่ายเพลงจากขอนแก่น อันนี้เข้าเรื่องนะก่อนจะเปรียบเทียบกับภาพของวงแพรวพราวแสงทองว่าเล่นที่เดียวกัน จนชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยเรื่องการจัดงาน ไม่นานในหลังภาพถูกเผยแพร่ แฟนคลับวงหมอลำชื่อดังรีบออกมายืนยันว่าภาพนั้นไม่ใช่งานค่าย ไม่ใช่งานค่ายนะครับแต่เป็นโชว์ของวงหมอลำที่มีชื่อเสียง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมเข้าเพจต้นเรื่องอย่างต่อเนื่องขณะนี้เพจยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวนะงานนี้คงต้องรอดูว่าจะมีการขอโทษหรือชี้แจงอย่างไรนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณไปหาข้อมูลมาแล้วข้อมูลมันผิดพลาดนะครับ ข้อมูลไม่ชัดเจนนะ ทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้างได้คุณ ในฐานะที่เป็นเจ้าของเพจเนี่ยต้องออกมาขอโทษนะครับต้องทำคลิปออกมาขอโทษหรือไม่ลงหน้าไม่เป็นไรเอาเป็นพิมพ์มาก็ได้เป็นโพสต์ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเพจบ้านฟ้าหรือจะเป็นเพจช่องแดงอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณโพสต์หรือคุณ อัดเป็นคลิปเสียงพูดมาเพื่อให้คนที่เขาติดตามเพจเนี่ย เขาจะได้เข้าใจว่าคุณไม่ได้ตั้งใจคุณรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยนะครับ มาดูฝั่งแฟนคลับบ้างบางคนเขาเห็น เวทีนะครับ ต่างกันมันมีสองภาพนะบนกับล่างนะให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยเห็นไหมบนกับล่างเนี่ย แหกตาดูใหม่ว่าภาพนั้นของคณะไหนกันแน่ที่แน่รู้แค่ว่าภาพของสาวน้อยนะสาว อยากเอาวงพ่อมาอวยแต่ดันไปก๊อปภาพวงอื่นมาอายแทนเลยนะ ก็ไป หาว่าภาพบนเนี่ยเป็นภาพของ โตเกียวมิวสิกหรือเปล่าของผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ไงมันเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบอีกว่ากลัวไม่เด่นไม่ดังนะครับ ภาพข้างบนน่ะเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอารูปวงเขามาลงนะแอบอ้างเป็นวงโตเกียวไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจากอีกฝั่งน่าอับอายที่สุดไม่ใช่วงโตเกียวนะภาพข้างบนอ่ะเขาก็ย้ำนะเขาก็ย้ำไว้แล้วนะครับว่าไม่ใช่วงโตเกียว เหมือนที่อดิวบอกเลยนะว่า ต่อให้คุณจะทำดีขนาดไหนทำดีให้ตายขนาดไหนทำบุญมา100 ครั้งทำดีมา100 ครั้ง คนที่เขาอคติเขาไม่ชอบคุณก็คือไม่ชอบคุณอยู่นั่นแหละ นะครับหรือเพจบางเพจมันก็จะ มีแตกต่างกันไปในรูปแบบสไตล์ใครสไตล์มันนะการลงคลิปลงภาพนะครับก็ต้องตรึกตรอง ต้องมีสติคิดให้ดีๆก่อนลงว่า เอารูปเขามาลงแล้วคุณลงไปเนี่ย เห็นคนเต็มหน้าเวทีเห็นเวทีมันใช่ วงของโตเกียวหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นวง โตเกียวมิวสิกน่าจะคนเยอะกว่านี้นะแต่ในรูปคือเอามาเปรียบเทียบแล้วก็มาให้ ชี้ชัดไปว่า วงแสงทองเนี่ยนะครับของแพรวพราวเนี่ยกับวงโตเกียวเนี่ย เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูไปเลยว่าอันไหนมันปังกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า2วงที่เอามาให้ดูอ่ะ วงแรกมันเป็นของสำนักเพชรบ้านแพงนะครับ ถูกไหม นะบางท่านก็บอกเลยว่าอายอยู่นะคนโพสต์ลงเนี่ยเสียเลยล่ะคนในวงเขารู้เรื่องละนะครับ กลัวไม่เด่นไม่ดังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่สมควร มาลงนะครับไม่สมควรนะก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยนะครับนะ ฟังเหล่าความเห็นนะที่เขามา แสดงความเห็นกันนะครับว่าน่าอายเนาะเอามาลงได้แบบนี้เพื่อให้ FC แพรวพราว นะ งานค่ายเขาคนคงเยอะน่ะเขามีแจกของ FC เขาพากันว่าเดี๋ยวโดนก๊อปนะครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวอยากเอาชนะจนชีวิตตัวเองจะชิบหายแล้วตอนนี้ส่วนแพรวพราวแสงทองซื้อที่เพิ่มที่รังสิตได้ที่ดินดีด้วยอยู่หน้าบ้านเลยตอนนี้ทั้งรถดินรถเกรดเต็มหน้าบ้านเลยจ้านิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับอยากด้อยค่าเขาหาวิธีทุกอย่างทั้งๆที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยแหมก็ทำไปเนาะทำเอารูปเขามาลงแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดว่าของแสงทองเนี่ยคนน้อยมากมาเปรียบเทียบกับข้างบนซึ่งเป็นวงของโตเกียวมิวสิกนะครับโอ้ยคนเยอะมากๆแต่ที่ไหนได้ความแตกโป๊ะครับ ปล่อยโป๊ะมาฮะความแตกคือวงสาวน้อยครับภาพบน <laughs> อยากจะหัวนะฮะ คนเรานี่ก็แปลกนะชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นแต่พูดเรื่องของตัวเองนะดีพอหรือยังจริงไหมครับถ้าคุณชอบคุณคงเข้าไปดูของคุณเป็นกำลังใจให้คนของคุณดีกว่าไหมหรือยังไงฮะ นะครับ พยายามจะด้อยค่าวงหนึ่งและก็ชูอีกวงหนึ่งด้วยการเอาภาพวงอื่นมาลงจะทำให้เขาเสียมากกว่าก็ได้นะลองคิดดีๆคนจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยและนี่ก็เพิ่งผ่านสงกรานต์มาไม่ถึงเดือนหลายหลายคนเนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานไม่ถึงเดือนและหมอลำก็เยอะแยะหลายเต็มไปหมดเลยนะครับจะเอามาเปรียบเพื่ออะไรต่างคนต่างอยู่ชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นนะย้ำอีกทีนะครับภาพข้างบนเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจำวิธีกรได้พ่อใหญ่ยงยุทธแหมมันช่างกล้าจริงๆ <laughs> ตลกเนาะความที่อยากเอาชนะต่างคนต่างทำมาหากินบางทีมีน้อยบางทีมีมากเป็นปกตินะครับอยากด้อยค่าคนอื่นจน ไม่มีจรรยาบรรณเนาะ มาคักมาแน่แท้สูคือบอกอายบ้านอายเมืองเขาแน่เขาทำมาหากินกันยากพอแรงแล้วต้องมาเจอซุ้มผีหลอกหลอนอีกนะ นะครับหลายคนก็เข้ามาก็บอกเลยว่าหยุดการกระทำแบบนี้นะเพจเนี้ยดับไปได้ดับไปเลยนะครับอย่างที่บอก คนเราให้อภัยได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าผิดรู้จักผิดรู้จัก ขอโทษนะฮะออกมากล่าวพูดออกมา พิมพ์โพสต์ก็ได้ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพจใต้ดินใช่ไหมครับ เพจใต้ดินชอบปล่อยข่าวอะไรแบบเนี้ย ปล่อยข่าวที่ไม่มีมูลความจริงอะไรอย่างเงี้ยเล็ดลอดออกมาให้คนดูเขาตลกนะครับ มองเป็นเรื่องขำขันแล้วกันท่านผู้ชม <laughs> นะครับ เกิดเป็นคนดังก็เงี้ยแหละแพรวๆเอ้ยนะ เป็นคนดังก็ต้องทำใจหน่อย มีคนขุดคุ้ย มีคนชอบ มีคนไม่ชอบ มีคนดราม่าไม่ดราม่า ก็จุกอยู่แถวนั้นแหละนะครับ ปล่อยเขาไปนะ อันนี้ก็คือข่าวไม่จริงนะครับนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ